ต่อไปจะมา แนะนำนะครับวิธีการเข้าไปตรวจ ดูว่า ในช่องของเรา มีคอมเมนต์ที่เป็นสแปมหรือไม่ อันดับแรกเลยนะครับจะต้องมีตัวนี้นะครับ นี่ครับ YouTube Studio นะครับ YouTube Studio นั่นเองนะครับ จะต้องไปโหลดมาไว้นะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปที่ YouTube นะครับหลังจากที่เราโหลดมาแล้วเนาะ กดเข้าไป ครับ จากนั้น เห็นไหมครับ สามขีดนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานะครับอยู่บนสุดนะครับทางซ้ายมือของเราเราแตะตรงสามขีดนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะมีให้เลือกนะครับวิดีโอ playlist และก็ ความคิดเห็นนะครับเราไปที่ความคิดเห็นเลยนะครับแล้วแตะเข้าไปที่ความคิดเห็น จากนั้นมันก็จะขึ้นมาอีกหน้านี้นะครับ มันก็จะมีข้อความคอมเมนต์ของเพื่อนๆของเราที่ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราไปที่ มุมทางด้านขวามือนะครับของเรานะครับจะเห็น จุดสามเหลี่ยม อยู่ข้างบนนะครับ เยื้องๆมาตรงกลางนิดหนึ่งแล้วก็แตะลงไปตรงนั้นเลยนะครับ แตะตรงสามเหลี่ยมนะครับก็จะขึ้นมาก็คือมีสามข้อความด้วยกันก็คือก็คือหนึ่ง เผยแพร่แล้วกักเพื่อการตรวจสอบนะครับแล้วก็อีกข้อความหนึ่งก็คืออาจเป็นสแปมนะครับเราก็กดตรงนี้แหละครับตรงที่อาจเป็นสแปมเนี่ยแหละครับเข้าไป พอกดเข้ามานะครับ หัวข้อคำว่าอาจเป็นสแปมนะครับก็จะมาเจอนะครับข้อความที่เป็นสแปมอยู่นะครับ ก็จะมีสามเมสี่เมนูนะครับขออภัยก็จะมีสี่เมนูให้เลือกนะครับ เมนูแรกนะครับเป็นเครื่องหมายถูกนะครับ เขาก็จะถามเราว่า ต้องการอนุมัติให้เพื่อนไหมนะครับแล้วพอเรากดเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับต้องการอนุมัติไหมนะครับ ถ้าต้องการอนุมัติเราก็กดคำว่าอนุมัตินะครับ และเมนูที่สองนะครับเป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ของถังขยะนะครับ นะครับ พอเรากดเข้าไปนะครับเขาก็จะถามเราว่านำความคิดเห็น ของคนนี้ ออกใช่ไหมนะครับ ถ้าเรานำออกปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็กดคำว่าลบเนาะนะครับถ้าจะนำออก และเมนูที่สามนะครับ เป็นลักษณะเหมือนเสาธงนะเราก็กดเข้าไปนะครับ เขาก็จะเขียนว่า รายงานความคิดเห็นนี้ว่าเป็นสแปมและนำออกไหมนะครับ ถ้าจะถ้าเราจะรายงานเราก็กดคำว่ารายงานเนาะ และก็เมนูที่สี่นะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ เขาถามว่าซ่อนความคิดเห็น นี้ไหมนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะของการถ้าซ่อนเนี่ยนะครับ จะซ่อนตอนนี้และก็ในอนาคตนะครับ ก็คือจะไม่เห็นข้อความของคนคนนี้เลยนะครับ จะถูกกฎหรือผิดกฎยังไงก็จะไม่เห็นเลยนะครับ ก็คือเขาจะหายไปจากสารระบบของเราทันทีเลยนะครับ ก็สรุปก็คือถ้าเราจะอนุมัติให้เพื่อนก็กด เครื่องหมายถูกแล้วก็อนุมัติเนาะนะครับ ถ้าเราจะ ลบออกเฉยๆนะครับแล้วก็กดถังขยะนะครับ แต่ถ้าเราจะบล็อกเลยนะครับ เราก็เราก็กดตัวท้ายสุดนะครับตัวที่สี่นะครับ แต่ถ้าเราจะรายงานเราก็กดตัวที่สามเนาะนะครับ อันนี้ก็คือ การวิธีการจัดการสแปม นะครับ มือใหม่อย่างเรานะครับ ก็ควรจะรู้ไว้นะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณ สวัสดีครับ